หวัดดีพี่น้องนะ FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิมแล้วก็หลายๆผู้หลายคนมื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์น้องโยด ใช่แม่นางตองอูเป็นคนสัมภาษณ์นะ
สวัสดีค่ะหยดนภาจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่นางตองอูค่ะพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนหมอลำสุผู้สุคนช่องยายป่วงตีนเปิง Official นะคะมื้อนี้เฮากะ มาดูการสัมภาษณ์น้องโยดโยดอีหยังก่อ
หยดนภาเพชรบ้านแพง
โยดนะ นูนโยดนภาพุ่นเด้ชื่อม่วนม่วน
โยดนภาเพชรบ้านแพง
โยดนภาเพชรบ้านแพงอ่ะ
อ่ะเริ่ม
เฮา มาหันหน้าไปหานางเอกเฮาเนาะ
มืดบ่
มืดอยู่จักหน่อยอยู่
มืดต้องไป
ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะ
นี่เออนี่
อาหารใหม่
อืม
อีโยดอีโยดไปไหนอีตองอูมานั่งพี่ มันเหมือนแหล่ได้ใจแท้
<laughs>
ฟ้ายิ้ม
เออเป็นจั่งใดก็คือได้ชื่อโยดนภามัน
แม่ตั้งให้จ้า
แม่เด้อ
แม่กกแม่ข้าวแม่ยายปวงแต่ตั้งให้
<laughs> ชื่อ บางคนว่าโอ้ชื่อม่วนชื่องามชื่อเป็นตาผู้ดีผู้งามเป็นตาขาวเป็นตาอันนั้น
เป็นแต่พ่องเตีย
อันเป็นตาผ่องตาใสเป็นตา
ซื้อเก่าชื่อน้องชงโคกุหลาบดำ
หุ่น เออน้องชงโคกุหลาบดำ
จ้าเท่าฉายาเก่าคันผู้ใดเคยหูจักเพิ่นก็สิจำได้ว่าน้องชงน้องชง
อืม จ้า
ป้าชงป้าชงลูกๆก็สิเอิ้นป้าชืง
อ
ไปแถวใดคนจังสิฮู้จักชื่อป
ม
อีสานตอนล่างเขาจังสิหูจักหลายจ้าอีสานตอนเหนือเนี่ยก็สิหูจัก
้าชง
บ้านอยู่ไสก็ว่า
อยู่ ศรีสะเกษแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงหลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีกระเทยผีหลากล้วน
อืม โอ้กูมักสโลแกนจังหวัด
มากันลงไทยแหม
เออ
กระเทยผีหลากล้วน
เอออยู่ศรีสะเกษว่าติ
จ้าแม่นบ่แม่นสาวเขมรนะจ้าสาวสีเผาซื่อๆ
สีเผามีเผาหยัง
จะ มีเผ่าสวยเขมรลาวเยอะอันนี้อยู่เผ่าลาวจ้าสาวเผ่าลาวอำเภอซุ้มน้อยจ้า
เผาลาว จ้าแต่ว่าได้บ่เว้าเรื่องภาษาสีเผาได้แต่ภาษานี่ภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ
ยางชุมน้อย บ่ได้เลย แมนแมนแต่ภาษาเจ้าของ
อืมแต่ว่ามันหั้งเลือกออกแยกเป็นสี่เผ่า
แยกเป็นสี่เผ่าแต่ละหมู่บ้านจะพูดไม่เหมือนกันแม้สิเป็นหมู่บ้านติดกันกับสร้างบางหมู่บ้านเพิ่นก็สิเว้าเยอะบางหมู่บ้านเพิ่นก็สิเว้าซวยบางหมู่บ้านเพิ่นก็สิเว้าลาวเว้าเขมรจังซี้แต่ว่าถ้าเป็นโซนทั้งชายแดนเพิ่นสิเว้าเขมรหมดเลย
อืม อืมๆๆ จ้า จ้า อ๋อ อืม แฟนคลับ FC หมอลำถามว่า
ต้องไปเข้ากล้องนำกัน
อยาก
แม่น
ให้ติดตามทีมงานตลกแหน
เออเออ
แมน
่ ว่าซั่นว่าช่องยายป่วง
เฮาต้องฝากเนื้อฝากตัวเพิ่น
บางคนว่าอยากเห็นเบื้องหลังในการเฮาเป็นอยู่จั่งใดเฮามาอยู่จั่งใดมาอยู่สาวน้อยนี่ เป็นจังใดเพิ่นอยากฮู้จักตัวตนของเฮาก็คืออันนี้ล่ะอันมาจาก
แหล่
ศรีสะเกษ
แหล่ว่าต่างกันพี่น้องเอ้ย
มาจากศรีสะเกษนี่ก็คือกันเนาะต่างคนก็อยู่จังหวัดนั้นแต่
จ้า มาผู้เดียวพร้อมเด้
เออ
มาผู้เดียว
เจ
มากับลูกสาวแต่ลูกสาวมาส่งซื้อมาส่งไว้กับ
คนนี้
อันเพิ่นว่ามาอยู่สาวน้อยตั้งแต่กี้เป็นชงโคกุหลาบดำเดี๋ยวนี้เป็นหยดนภาบัดนี้คนสิฮู้ชื่อเสียงใน
จ้าแมน เป็น
โยด
หยดนภาเด้
คนสิบ่ได้ฮู้จักตัวนี้คนสิฮู้ชื่อในนะเอ้ยชื่อครูเอตั้งให้จ้า
อืม อืม จ้า
คาซุโมะ
คาซูโม
แม น
คาซูโมเป็นชื่อขึ้นลูกเคิงแท้คาซูโม
คาซุโมะ คือลูกครึ่ง
บ่
อันนี้ครูเอเพิ่นตั้งให้
คาซุโมนี่เป็นสื่อในน้ำแดนเด้
ในน้ำแดน
แดนเซอร์
โยดนี่โยดในน้ำตลก
โยดคือในน้ำตลก
หยดนภา
โยดนภาคือในนามตลก
ซื้อมวนหยดนภานี่ก็มวนแต่กะกี้เห็นออกคลิปให้แฟนคลับแฟน FC เบิ่งที่คลิปล่ำ
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับพอส่วนมากเพิ่นหูจักไอ้ที่เพิ่นให้ทิปหนาห้านเพิ่นสิมาจาก
จ้า จ้าใน จ้า
แฟนคลับหมดเลยแมน
แฟนคลับที่ล่ำให้เพิ่นฟังซะก่อนแหน่ก็สิได้ฮู้ตัวว่า
เอาหน่อยๆเนาะ
เอาน้อยๆบ่ต้องเอาหลายเอานิดเดียว
ที่มันตาอากาศฮอนใบไม้อ่อนขจีเขียว หัวลมเที่ยวทางบนอ่อนอ่อนลงใต้ ขี่ปลาไหลห่มถอนอีกานอนอยู่ใต้งา
ปาด
ปืนไฟเรื่องเต็มป่า
บัดตา บัดตาซออันมัน
ม้วนมาจากตื่นน้ำย่ำเข้าลวงฤดู
ฮอนไหม
เรื่องบักอย่างเล่นสู้จับกูสีลงหนองน้ำในของโหมไหล ลังโหมเข้ามาทอน
โอเคป้า
ขอบคุณค่ะ
ดขอสโลแกนนั่นๆจังหวัดเมื่อกี้นี่แน่
อ๋อศรีสะเกษแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสมเด็จเขตดวงหลักล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคี
กระเทยผี
กระเทยผีมากมากมาย บอกงามน้ำเขาดอกกระเทยบ้านนั่นพอเป็นกระเทยกับเมน
ใช่ปะ เออ
แมนสู่กระเทยอุบลกับกระเทยอุบลนี่สีสวยมากๆเลยค่ะพี่น้องกระเทยอุบลเพื่อสี
เป็นสไตล์ เออ
มีเขาเอิ้นซุ่มแก้วเล่าวเนาะ
มันแก้วเรา
ซุ่มแก้วซุ่มเล่าวสีผสมแล้วเพื่อสีขา
อืม
โยด
วสีนวล
นั่นล่ะ
โยด
แต่กระเทยสีเกียวสมาสีดำ
แฟนคลับ
โย
FC เพิ่นว่าอยากให้ยายป่วงนี่อันอธิบายฟังแหน่ผู้นี้มาจังใดผู้นั้นมาจังใดก็คือแม่นางตองอูนี่แหละอยู่ซุมแพเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าแม่นางตองอูนี่เคยเล่นตลกมาโดนบ่เคยเล่นตลกมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็คือกันนี่ล่ะเฮาแต่ว่าเฮาหนึ่ง
อืม อืม
ไม่ขึ้นวงใหญ่คือเฮาเป็นหมอลำฟินแลนด์ไปวงนั้นวงนี้ทั่วเขาเอิ้นว่าหมอลำทั่ว
อืม
ก็คือกันดีใจนี่มาเห็นยายป่วงแต่
ตะกี้ ก็เป็นหางเครื่องทั่วคือกัน
กี้ก็เห็นยายป่วง
หางเครื่องทั่ว
เห็นยายป่วงตั้งแต่สมัยอัน
เป็นพระเอก
ไปเป็นพระเอกหรือว่าไปเป็นตลก
ขวัญดารา
ไปเป็นตลกอยู่อันนั้นอันดอกคูณก็นำเบิงมากในการเป็นตัวตนของเพิ่นมื้อนี้ดีใจแฮงแล้วมีช่องของเจ้าของก็เลยอยากเปิดตัว
เออเนี่ยช่องของคุณแม่ด้วยจ้าเด้อจะได้กับฝากติดตามน้ำแน่ก็ลูกสาวเพิ่นนี่แหละจ้า
แม่น ทีมงานเขาเรียกทีมงาน
สองสาวทีมงาน สองสาวดาวยวดจ้าโยนนภาฟ้าสะอื้นก็โอ้โยนนภาเพชรบ้านแพงก็ยังก่อ
ทีม เออ ต้องอูฮิลือวืน <laughs> ต้องอือวือวืน
นะพี่น้อง เอา
บัดนี้เดี๋ยวสิแม่สิถามหยวดอวิจารณ์ดูอันแม่นางตองอูนี่หน้าแบบนี้สมควรอยู่จังหวัดใด
นาบันนี้สมควรจังหวัดใดพี่น้อง สมควรอยู่รัตนบุรีจ้า
เป็นยัง
รัตนบุรีในจังหวัดสุรินทร์
เออเป็นยัง
เขาขายงัวหลาย
<laughs>
บอกหยอกพี่น้องกันในซื้อแล้วจ้าจะสิถือซ่าบอก
เว้านัวหัวม่วนรอบ
เว้านัวหัว
น้องหัว
บ่าย
ม่วนคือกันนี่ล่ะ
มวน จ้าแต่ว่าเพิ่นเป็นคนขอนแก่นแต่เป็นคนชุมแพ
อั นนี้คันให้วิจัยว่าบ่นี่ฉันบ่ให้อยู่ได้อยู่ศรีสะเกษข่อยบ่ให้อยู่
อยู่ไส
อายุใสจ้า
ให้อยู่ยะลา หน้าอีนี่เป็นตะกูลูกระเบิดดีดี เพราะว่าระเบิดเห็นหน้าอีนี่ประกาศระเบิดเลยคือหยุดเลยประกาศแตกนะ
บ่กล้าแตก บ่กล้าแตกบ่กล้าแตก
กระเทยใส่ศาสตร์
ประเพณีเผาโรงเรียนต้องมอบให้อีนี่เลย
เผาโรงเรียนเผาโรงเรียน เอาไว้สนิทสกอนเดี๋ยวพี่น้องเบื่อเนาะไป
จ้า จ้า
เออ
หาอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวคอยพอกันไหม
แมน
นี่
พ้อกันคลิปหน้า
นี่แหละคือตัวตนของหยดนภาและก็ตัวตนของแม่นางตองอุ่นและก็
จ้า
จ้า
ของ
คุณแม่เจ้าของช่อง
ยายป่วงตีนเปิ่มนะคะขอขอบคุณแม่ปวงตีนเปิ่มช่องแม่ปวงตีนเปิ่ม
ขอบคุณหลายๆไปจะพอกันไหม
ลำเพลิน
Official ลำเพลิน Official นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่น้องอันนั้นก็ไปแล้วหลายคนสงสัยก็ได้ข้อมูลแล้ว
อืม
เว้าม่วหัวม่วนกันไปหยอกเย้ากันไปน่าไปเล่นผัวเขาได้บัดนี้โอ้ยเนาะ
อืม
อ่ะคลิปนี้
คันบ่เล่นก็บ่ได้หัว คันบ่มีผัวก็สิหัวแตกอีปอบ
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้สักก่อนพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า
โอเค จ้าโชคดีค่ะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนหมอลำไปแล้วค่ะพี่น้อง